โอเคครับจบแล้วครับกับชัยชนะที่สวยหรูเหลือเกินนะครับของแบงค็อกยูไนเต็ดกับฮีโร่ของเราครับวิลเลียนโมต้านะครับอยู่กับเขาครับถามถึงแฮตทริกที่สองของตัวเองที่ทำได้ในฤดูกาลนี้หน่อยครับว่าเขาเองรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
Uh, congratulations on your second hat trick of this season. How do you feel?
First, I'm very happy because I make three points in the home, and very happy because I make second hat trick in this season, and I help my team again. Yes. Now take a rest for, for next game because it's very important for, for us.
ก็แน่นอนก่อนอื่นก็แฮปปี้ที่สามารถเก็บ สาม แต้มให้ทีมได้นะครับ แล้วก็เอ่อเป็นแฮตทริกที่ สอง ของตัวเองในซีซั่นนี้ก็ดีใจครับ แต่ว่าก็จะโฟกัสเกมต่อไป ตอนนี้ก็จะพักผ่อนร่างกายให้เต็มที่เพื่อเกมต่อไปครับ
ครับแอบถามนิดนึงครับช่วงพักครึ่งเนี่ยได้มีโอกาสดูผลการแข่งขันคู่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ลงสนามก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ
Uh, at half time, did we uh, look or see the Buriram uh, score?
Sorry again? No understand.
Uh, at half time, did you check the Buriram score or not?
No, no, no. I, I don't see. Just focus in my team. Yeah. We don't have to think uh, for another team. Yes, let's go for, for next game. Now take a rest.
ตอนพักครึ่งก็ส่วนตัวไม่ได้สนใจหรือไม่ได้เช็คสกอร์ฝั่งทางคู่บุรีรัมย์นะครับ โฟกัสก็คืออยู่ที่สนามของเราทำของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นพอ แล้วก็โฟกัสเกมต่อเกมไปครับ
ครับวันนี้แบงค็อกยูไนเต็ดเก็บสามคะแนนได้สำเร็จครับในขณะที่บุรีรัมย์อย่างที่รู้กันก็คือสะดุดนะครับทำให้ตอนนี้ส่วนตัวแล้วเวลเลนคิดว่าโอกาสของแบงค็อกยูไนเต็ดยังมีไหมครับสำหรับคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ
So Buriram actually got a draw one one with Port. And do you think we still have a chance to get a championship over Buriram?
Yes, of course. This football we have to believe always. Yes, we have a chance. I think if you make three point the next game, yes, have two game more important. Yeah, you have to make three point, six point totally. Yes, and focus. If it champions, yes, very good for us. To continue for working.
แน่นอนนะครับสำหรับฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราต้องมีความเชื่อนะครับ เชื่อมั่นแล้วก็ทำงานให้หนัก เพื่อคว้าอีก หก แต้มที่เหลือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงครับ
สุดท้ายครับถามถึงผลงานโดยส่วนตัวของเขาบ้างนะครับถือว่ามีโอกาสสูงทีเดียวที่ได้เป็นดาวซัลโวฤดูกาลนี้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังสูงสุดอยู่ตอนนี้หรือเปล่าครับ
Your personal performance now that you're the top scorer, is that you expect that, uh, or are you okay? Uh, how do you feel about it?
Yes, very important for, for me because I'm a striker. If I make top scorer this season, yes, because I work very hard every day. Yes, if I have a chance for, for top scorer, yes, I make him very happy this season.
ก็มันก็สำคัญมากอยู่แล้วนะครับสำหรับกองหน้าอย่างโมต้าเองเพราะตัวเองก็เป็นกองหน้า แล้วก็การได้ดาวซัลโวก็สำคัญสำคัญจริงๆ แล้วก็มีความสุขมากที่ได้ถ้าได้มันมานะครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ.